เอาละครับ แล้วนี่ก้อนนี้ คือก้อนหินที่ดรประหยัดบอกไว้ว่า เขาปะทุอยู่ใต้ดินเมื่อสองร้อยล้านปีที่แล้ว นี่นะครับก้อนนี้อ่านี่ สวยงามแบบนี้เลย นี่ฮะ นี่ก้อนนี้คิดดูสองร้อยล้านปีที่แล้วอยู่ใต้ดิน ตอนนี้เขาโผล่มาแล้ว วันนี้เราเลยพามาดูพามาศึกษาว่าเป็นยังไงและเขามีอะไรอยู่ในนี้บ้างมีแร่อะไรบ้างนะ เดี๋ยว อี พี นี้ ดูเลยครับก้อนหินที่อยู่ใต้ดินสองร้อยล้านปีที่แล้ว ดู texture เขา
เราเจอ พลูตอนแบบนี้ตลอดแนว หินตรงนี้พอดีเรายังไม่ได้เรียน intrusive ก่อนมาเนาะ เพราะนั้นมาดูก่อน แล้วเดี๋ยวกลับไปเราจะค่อยไปเรียน นะ ว่าเราเจอแบบนี้ ลักษณะนี้ทั่วๆไปถ้าถ้าสมมุติว่า วันหนึ่งข้างหน้าไอ้เขาลูกนี้มัน erode เป็น surface อย่างนี้ ในภาคสนามเราจะเห็น หินแกบโบรแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นไดออไรต์ค่อยๆเปลี่ยนเป็น แกรนิต
ตรงนั้นแหละไม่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 ไอ้ขวาขวาเออนั่นแหละนั่นแหละ เอาให้เป็นก้อนเอาเป็นก้อน เป็นก้อน ก็เห็นเขียวๆก็อาจจะเป็นคอไลท์
ไกลไหม
แล้วก็สีเข้มๆอาจจะมีพวกแอมฟิโบอะไรอย่างนี้ องค์ประกอบแอนิกเวน รู้ไหมลักษณะเด่นของ serpentine คืออะไร ใช่ มันคือมันต้องมันควรจะมี texture ที่เป็นคล้ายๆหนังงูที่ผิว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 ผุแต่ว่านี้เรามองไม่เห็นก็เลยอาจจะไม่ใช่ ตัวหิน host เป็นหินอะไร ตัว vein เป็นหินอะไร
เห็นผลึกของ ไพรอกซีนส่วนใหญ่เป็นไพรอกซีนนะไพรอกซีนฮอนเบน แล้วแม้ทั้งตัวนี้เองมันก็อมไอ้ที่ดำกว่ามันอีก ขึ้นมา แปลว่าอันนี้อยู่ก่อนรอบนอกเนาะ แล้วตัวนี้แทรกเข้ามา ก็เลยอมตัวนี้มา แล้วทั้งทั้งคู่หลังสุดก็คือตัวอีกตัวหนึ่งตัดมา เฮ้ยตัวนี้ นี่คือ พวกเขียวๆนี่เราต้องเห็นปั๊บเราต้องเดาว่าเป็นอะไรดี เออคอไลท์นะคอไลท์ epidote ทำไมสายนี่มัน fine grain จังเลยอ่ะ อืม เห็นว่า เนี่ย สายตัวนี้ สีเข้มพอกัน แต่ เนื้อละเอียดกว่าใช่ไหม ละเอียดกว่า แสดงว่าเป็น น่าจะเป็นแมกมาคนละ คนละยุคคนละรุ่นคนละ episode กันแบบนี้ อ่ะ แล้วอุ้ยมีอะไรขาวๆพี่ป๊อตลองดูสิ อันนั้นชิ้นนั่นน่ะ เอา เอากรดมาไหม เอาสิ แล้วมีอะไรทดสอบบ้าง ถ้าเห็นสีขาวปั๊บ เราเราคิดอะไรในใจก่อน คำถามแรกคือ ควอตซ์แคลไซต์ นะเอาใหม่ เอามันแข็งแรงหน่อยสิเข้าไหม เออขูดเข้านะครับ แสดงว่านี่คือ แคลไซต์ แคลไซต์เป็นหินอะไรตัวสีขาวเราจะเรียกหินอะไร
หินหินปูน
หินปูน หินปูนอยู่เปล่า
ไม่
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหิน marble แล้วนะครับ แล้วการที่มันโดนอมเป็นชิ้นอย่างนี้แปลว่าอะไรแก่กว่าหรืออ่อนกว่า
แก่กว่า
แก่กว่านะซึ่ง สอดคล้องตามแผนที่ธรณียุคเนาะตอนนี้พวกนี้เป็น ปูนเพอร์เมียน แต่ไออัคนีเราเป็น เพอร์เมียนตอนปลายปลาย Permo-Triassic เนี่ยเป็นไทรแอสซิกตอนต้นนี่แหละ ครับผมไม่รู้มีใครเดทหรือยังไว้ เขาลูกนี้อายุเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นปูนมันมีอยู่ก่อนแล้วเนาะ แล้ว ตัวแกบโรเนี่ยแทรกขึ้นมา แกบโรก็ทำให้หินปูนเปลี่ยนเป็นหินอ่อนอืม แล้วก็แตกเป็นชิ้นๆมันก็อมขึ้นมา อย่างนี้ ตรงเนี้ยจะเห็นว่าตัว ตัวนี้ที่เนื้อละเอียดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ละเอียดถึงขนาดเป็นบะซอนะมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งระหว่างบะซอกับแกบโร ถ้าแบบนี้เราเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อไดอะเบส
ไดอะเบสนะครับไดอะเบส ไดอะเบสเป็นทางยุโรปนะทางอเมริกาเขาเรียกว่าโดลาไลท์ หินตัวเดียวกันแหละครับผมไม่รู้ทำไมต้องเรียกต่างกัน ครับ
ดูเป็นผลึกมันจะเป็นสีดำๆก็จะเป็นไพรอกซีนอะไรพวกนี้ครับ
เป็นเสี้ยนหรือเป็นแผ่นครับ
ก็จะเป็นลักษณะแผ่นๆเป็นไพร
อ่าแล้วก็มีเสี้ยนด้วยไหม
มี
ลองส่องดูนะ
ก็จะเห็นเป็นลักษณะพวกตัวสีขาวๆพวกนี้มันก็แทรกมาทีหลังครับ อืม
อะไรอีก
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของไดอะเบส
ตัวนั้น
ครับ แล้วก็เห็นอ่าลักษณะ แร่ที่ออกเขียวๆตรงนี้ก็จะเป็นพวกคอไลท์ครับ แล้วก็ตรงส่วนตรงนั้นก็จะเป็นอ่าตอนแรกมันเป็นหินปูนครับที่เป็นสีขาวๆครับ
โอ้ยลมมาแล้ว
จะเป็นหินปูนแล้วพอมันโดนความร้อนมันก็ทำให้หินมันแปรกลายเป็น marble หรือหินอ่อนที่เราใช้สำหรับพวกปูโต๊ะทำโต๊ะอะไรพวกเนี้ยครับ อย่างนั้น ใช่ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตรงนี้มันจะมีความละเอียดมากกว่า แล้วก็ตรงนี้จะมีลักษณะหยาบๆครับ เนื้อหิน
ทำไมหินก้อนหนึ่งมันถึงมีสองเนื้ออยู่ในเนี่ย
อ่ามันเกิดคนละช่วงครับ มันเกิดคนละช่วง คืออันนึงมันเกิดมาก่อนแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะมันแทรกขึ้นมา
ไม่ใช่ hornfels
แล้วมันเป็นอ่าตัวซอสที่เป็นแมกมาโคลาซอสกันครับ
เป็น ถ้าดูออกฮอนเฟลมันก็ต้องเป็น shale
คิดว่าอันไหนเกิดก่อน
ยาวๆใช่ไหม
อ่าตัวนี้ต้องเกิดก่อนครับแล้วตัวนี้ค่อยแทรกขึ้นมาทีหลัง
เป็น น่าจะเป็นตัวเนี่ย บาซอเนี่ย
อะไรทำให้คิดแบบนั้นนะครับ
อ่าเพราะว่าอ่าอย่างที่เห็นคือมันแทรกออกมาเป็นเล็กๆแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวใหญ่
บาซอแต่มัน ผุนะ มันได้โอ้ ย
ที่มันเอ่อมันจะเป็นลักษณะเนื้อหินที่ เยอะมากกว่า แล้วตัวเนี้ยมันมันอ่าเป็นเหมือนเป็นแทรกขึ้นมาเป็นเส้นขึ้นมา
อาจารย์อะไรฮะเนี่ย
อันนี้ แม่เหล็กครับ
ไม่เหล็กเหรอ
แม่เหล็ก เราเวลาเรามาตรวจสอบทดสอบ
ครับ
แร่เนี่ยเราก็จะวัดสมบัติหลายๆอย่าง
อ่า
เช่น สมบัติความเป็นแม่เหล็กการตอบสนองต่อแม่เหล็ก ซึ่งจะมีแร่บางแร่ที่ตอบสนองแม่เหล็กเช่น แมกนีไทต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมหมายถึงว่าถ้าเขามีอยู่ในนี้ก็จะดูด
เลย ใช่ใช่ กับอีกสมบัติหนึ่งคือเรื่องของความเป็นกรดมีใครเอากรดมาไหมครับจะตอบสนองกับกรด ทีนี้วิธีการก็คือ เราจะให้แม่เหล็กอยู่นิ่งๆมากเลยนะ
อ๋อแล้วเคลื่อนวัตถุเข้าหา
แล้วลองเอา ใช่ครับเอาเอา เราขึ้นเข้าหาถ้ามันขยับเนี่ยเห็นไหม
อ๋อมันเอ้ยมันอ๋อมันจะ
มันดูดอ่ะมันดูด
ดูดอ่าค่อยดูด
ดูด
อ๋อแต่มันมันจะไม่ดูดแรงแบบเหล็กแบบฟึดอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่แรงเพราะว่าแร่แร่เหล็กในนี้มันเล็ก
อ๋อ
ครับ แสดงว่าหินตัวเนี้ยไม่ได้มีแค่ไพรอกซีนไม่ได้ไม่มีแค่ฮอนเบลน
ครับ
หรือไม่ได้มีแค่ไบโอไทต์ที่ที่มีธาตุเหล็กอยู่แต่มันอาจจะมี
แมกนีไทต์
แมกนีไทต์อยู่ด้วยครับหินพวกนี้มีแมกนีไทต์อยู่เป็นเรื่องปกติมากเลย
อืม อืมครับ
เห็นไหมครับ
อืม อ๋อเนี่ยดูดดูด
ดูดอ่าอ่า คือเราต้องให้มันอยู่นิ่งๆที่สุดแล้วก็ นะ
อืมอืมอืม
ผมดึงออกมันยังไม่ยอมออกมาเลย
อืมครับ อ่า
นะ
อาจารย์ถ้าเราเอาแม่เหล็กอันใหญ่กว่านี้มา <laughs>
ดึงออก มันก็จะดูดแรงฮะ นี่ การวัด การตอบสนองกับแม่เหล็กเป็นสมบัติหนึ่งที่เราใช้ทดสอบ
อืมครับ
หรือเมื่อกี้ที่ไอ้
อ่าอ่าก้อนนี้ก้อนนี้
ในก้อนนี้ ก้อนนี้คือหินอ่อน
ครับไอ้ไอ้ขาวๆเนี่ยนะ
นะครับ ใช่คือหินปูนที่ถูก ความร้อนจากหินแกบโรตัวนี้ทำให้มันเปลี่ยนเป็นหินอ่อน
จริงๆมันก็คือ คือถ้าเกิดดั้งเดิมก็คือมันคือเหมือนกัน
ไม่ใช่ดั้งเดิมคือหินที่เคยปิดทับอยู่ ก็คือหินปูน
อ๋อเป็นแค่เหมือนเป็นแค่หินปูนที่ทับไอ้ก้อนนี้ไว้อีกทีนึง
อ่าแล้วตัวนี้แทรกเข้าไปในหินปูนใช่
แทรกขึ้นมา
เพราะนั้น ตัวหินปูนก็จะโดนความร้อนจากแกบโรกลายเป็นหินอ่อน marble ตัวนี้ครับ
อืมครับ
ก็เราเราจะทดสอบในในหิน marble มีแร่อะไรอยู่นะ แคลไซต์ซึ่งแคลไซต์มีความแข็งเท่ากับ
สาม
สามและแคลไซต์ทำปฏิกิริยากับกรด ไฮโดรคลอริก ได้ฟองนะครับแต่ก็คุณก็ไม่ได้เอามานะ อยู่ที่รถ
อาจารย์อาจารย์
จะเอาไว้ทำไมที่รถ
ถ้าอันนี้กับ อันที่พัดฉาย
ครับ
อี พี ที่แล้วที่บอกว่า เอ่อเกิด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 ข้างเหนือเหนือเหนือแผ่นดิน
อ่าปะทุขึ้นมาบนผิว
กับอันนี้เกิดใต้ดินอ่ะ
ใช่ใช่
อันไหนแข็งกว่ากันฮะอาจารย์
แข็งความแข็งก็พอๆกันแต่ว่าอันนี้จะผลึกใหญ่กว่าอ๋อ
ผลึกใหญ่กว่าอ๋อมันมันมันจะไม่ละเอียดเนาะ
มา ใช่ครับผลึกใหญ่เพราะนั้น เวลาถ้ามันสดเหมือนกัน
ครับ
แล้วทุบเนี่ยจะแตกง่ายกว่า เพราะมันแตกตามตามหน้าผลึกนะครับ
อ๋อเป็นมันก็ออกออกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้ง่ายกว่าอย่างนี้
แต่ คือตอนระหว่างผลึกแต่ว่าตัวไลโอไลท์เนี่ยผลึกเขาเล็กไง
อืมเหมือนมันเกาะกันแน่นกว่า
มันก็จะแตกยากกว่าครับ
อืม อ๋ออาจารย์อย่างเงี้ยเขาก็จะสึกก็จะกร่อนไปตามกาลเวลาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับคือเมื่อก่อนเนี่ย ตำแหน่งตรงนี้ที่เรานั่งอยู่อาจจะอยู่จากระดับผิว เดิมประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร
โอ้สามถึงสี่กิโลเลย
สามถึงสี่กิโลเมตรใช่ครับ แสดงว่ามีหินที่ถูก
กร่อนไปแล้ว
ก่อนถูกพัดพาออกไป
ประมาณสามถึงสี่กิโลเลย
ใช่ครับ ไปไหนก็ไปที่ราบภาคกลางครับ
อ๋อไม่ถึงก็คือ กร่อนก่อนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเป็นอะไรก็
ใช่ เป็นตะกอนเป็นอะไรไปครับ
เป็นตะกอนลงลงลงไปพื้นราบหมด
ครับครับ
อ
เพราะตอนืนี้เราอยู่ในขอบ
ม
ทางด้านตะวันออกของที่ราบภาคกลางเนาะก็ เวลาฝนตกอะไรน้ำก็พัดพาไปเมื่อก่อนที่ราบภาคกลางเป็นสุดเป็นแอ่ง
อ่าอ่าแล้วก็
ครับแล้วก็มีตะกอนนี้
ถมถมถมก็เริ่มแบบเป็นพื้นที่ราบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แปลว่าอนาคตมีสิทธิ์แบบสูงขึ้นป่ะ
ที่ไหนฮะ
ไม่ถึงภาคกลาง
ก็
ข้างราบถ้าเกิดถ้าเกิดมันยังชะล้างกันยังชะล้างกันกันไปแบบนี้
ถ้ายังสะสมตัวอยู่เรื่อยๆก็ก็มีโอกาส คือในธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาจะพยายามปรับตัวสองที่ให้มา
อ๋อให้มันเท่ากัน
มีระดับเดียวกันใช่ครับ
ครับ
ถ้าเราให้เวลาเขายาวนานพอครับนี่คือการปรับตัวของผิวโลก
อืม ครับ
ครับ
อาจารย์แล้วถ้าเกิดอันเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าพวกเนี้ยมันชะล้างมันเป็นตะกอนไปถมข้างล่างแล้วไอ้ที่บอกว่าแผ่นดินมันทรุดลงอ่ะ
อ่ะแผ่นดินทรุดคือที่ตะกอนร่วนในที่ราบภาคกลางเราเนี่ย
อ่าฮะ
ตะกอนมันเพิ่งไปสะสม ใช่ไหมฮะแล้วก็มันจะอยู่ ประมาณมีช่องว่างระหว่างเม็ดตะกอนอยู่
ครับ
ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยตะกอนอยู่นานๆเข้าเวลามีตะกอนใหม่ทับทับทับเนี่ย
อ๋อมันก็จะทรุดลงตามตามตามหลัก
มันจะใกล้ขึ้น ใช่มันจะลด มันมีปริมาตรลดลงอยู่แล้วตามธรรมชาติ
ครับ อืมอืม
ครับ แต่ว่าไอ้ช่องว่างเนี่ยเดิมทีก็เป็นน้ำเป็นอะไรอย่างนี้
ครับ
การที่เราสูบน้ำออกไป
ก็ทำให้ช่องว่างเขายิ่งยิ่ง
ไอ้ตัวที่คอย ใช่ที่เคยพยุงไว้มันก็หายไปนะมันก็จะอัดง่ายขึ้นเร็วขึ้น
อืม
เรามีสิ่งปลูกสร้างอีก
อืม ครับ
กดทับด้วยอะไรด้วย
อ๋อเพราะมันต้องเจาะอะไรออกต้องขุดอะไรออกกันอีก
ใช่ครับแล้วเราสร้างตึกสร้างอะไรทั้งหลายด้วยมันก็จะยิ่งทำให้การทรุดตัวเนี่ย มันเกิดเร็วขึ้น
อื
ความหมายคือโดยธรรมชาติมีอยู่แล้วครับ
ม ครับ
มันจะเกิดการ
มันเป็นอยู่แล้วแต่มันค่อยๆตาม
เกิดการคอมแพคโดยธรรมชาติอยู่แล้วจากตะกอนร่วนเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ
แต่ว่าเรา ไปเร่งมันโดยการสูบน้ำ
ครับ
ไปใช้โดยการหาสร้างอะไรไปกดทับไว้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มันก็จะยิ่ง ทรุดเร็วขึ้นกรุงเทพก็เลยทรุดทรุดเร็วนะครับ
ครับผมครับ อืม
ครับ
โอเคครับอาจารย์ทั้งนั้นผมขอ ถามลูกศิษย์อาจารย์นิดหนึ่งอ่า
อืมได้ครับได้อ่านี่พี่บอสพี่บอสอ่า
อันนี้เลยครับนี่นี่นี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบอสครับชื่อบอส
พี่บอสเนาะพี่บอสเมื่อกี้เอ่อเห็นพี่บอสส่องอันนี้ไปทิ้งแล้ว
ครับผม
ถามพี่บอสหน่อยว่า
ครับ
เสน่ห์ของหินเนี่ยในแสงของพี่บอสอะคืออะไรอ่ะเสน่ห์ของหินเนี่ย
โอ้
ทำไมถึงหลงไหลนักฮะ
จริงๆคือเสน่ห์
อ่า
เสน่ห์ของหินก็คือมันเป็น
ไฮไลท์ไหมคะ
อืมได้
รูปผลึกที่แบบว่าค่อนข้างที่จะสวย
ไฮไลท์เหรอคะ แค่แค่แย่
ไฮไลท์ได้
ถ้าเกิดว่าเราลักษณะอย่างเงี้ยคือมันจะ
อ่ะเห็นอาจารย์
นี่ไฮไลท์ก็มี
ไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับ
เต็มเลย
หมายถึงเราเห็น
แต่ว่า
texture มันก็ทั่วไป
อ่า
นี่ผ่านอัครามาแล้ว
ทั่วไปแต่ว่ามันจะมีอ่าผลึกที่มันฟอร์มตัวแบบสวยๆมันก็มีเหมือนกัน
เหมือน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 มันอยู่ตรงนี้แหละแต่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่ครับ เราต้องส่องกล้องดู
อ๋อมันมันมันจะเห็นเป็นยังไงอะฮะ
มันก็จะเห็นเป็นอ่าลักษณะของรูปผลึกที่มันฟอร์มตัวขึ้นมา
อืม
ของมันเลย
สีจะขาวมากเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ จะเอ่อ
เป็น
มัน
ไฮ
ไดออไร
จะเห็นแบบ
ไลท์
ต์เหรอคะอัน
ขอบ คมๆเป็นรอยแตกตรง
ไม่หมายถึงไอ้
อ๋อ
หน้าผลึกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นงานศิลปะ
มันจะไม่เหลืองเท่าไหร่
อ่าประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ใช่ไหม อ๋อนั่นคือพี่บอสคิดว่าเสน่ห์ของหินคือคือแบบนั้น
อ่า ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
มันน่าค้นหาครับมันน่า
อาจารย์คะอันนี้เป็น
ใช่ไหมฮะ
ค้นหา
ไดออไรต์ไหมคะสีมันดูอ่อนกว่าอันนี้
โอเคแล้วเออระหว่างระหว่างเมื่อกี้อะไอหินที่พระฉายกับหินที่เนี่ย
ใช่ใช่หินตัวนี้ไดไลท์ คุณจะเห็นว่า เปลี่ยนจาก
ครับ
แกบโรมาเป็นไดไลท์แค่นี้เอง
พี่บอสคิดว่าความแตกต่างของมันคืออะไรหรือว่าเวลาส่องดูแล้วเจอที่มันแตกต่าง
นะเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน
อาคือจริงๆมันค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่ามันจะเป็นปริมาณของตัวผลึกแร่อะไรพวกเนี้ยครับ
กันยังไงบ้าง่ฮะ
อาจารย์หนูดู
มันต่างกัน มันจะเพิ่มลดต่างกัน
อืม
อันเนี้ยมันเป็น
อืม
ใช่ครับ แต่ว่าส่วนตัวก็ ชอบแบบว่าที่เห็นผลึกชัดๆมากกว่าที่เป็นเนื้อหยาบใช่
อ๋อชอบแบบเห็นแล้วแบบ
ว่ามันเหมือนเหมือนแบบเดินเดินอยู่บนหินแบบพวกแกรนิตที่เขาเอามาปูพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะลักษณะอย่างนั้น
เหมือนมันมี อ๋อ อืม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  โอเคครับ
ครับผม
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกสนุก
ใช่ไหม
ใช่มาจากมากับอาจารย์ประหยัดนี่สนุก
โอเคฮะ
กินอะไรดี
<laughs> วันนี้จานเลี้ยงอ่ะเอาดิ
เอาไว้เอาไว้เป็นงานจริงเลยพี่บอสเนี่ย
เอาหมูกระทะค่ะอาจารย์
โอเค
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกอ่าชอบครับ
ใช่ไหม อันนี้ทำไมพี่บอสถึงชอบไอ้ ธรณีวิทยา
อ๋อจริงๆคือผมชอบอีกสายหนึงก็คือเป็นสายปิโตรเลียม
อ๋อ
ปิโตรเลียมครับใช่ ก็ชอบ
อืม
ชอบ พวกน้ำมันพวกขุดเจาะอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อก็คือแปลว่าวางแผนอนาคตละ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อ๋อแต่มันก็ต้องเริ่มจาก
ใช่ก็ต้องเริ่มจากพื้นฐานแล้วก็ค่อยๆแบบพัฒนาไปเรื่อย
วิชานี้กับ เออ อืมโอเคอนาคตไกลนะฮะคนนี้บอกเลยอนาคตไกลขอบคุณครับพี่บอสครับ
ๆขอบคุณครับขอบคุณครับ